เป็นไงครับพี่เส
วันนี้ก็เร็วเหี้ยๆเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับทริปนี้ขอนแก่นยางตลาด เริ่มจากขอนแก่นมุ่งหน้ายางตลาด ผ่านบ้านพรหมนิมิตร ถึงบ้านเข็งออกบ้านเข็งเสือเท่า เข้าเชียงยืน ออกเชียงยืนมุ่งหน้าเข้า บ้านหัวหน้าคำบ้านดงบัง <coughs> แล้วก็ไปจบที่ ยางตลาดพักที่ปตทยางตลาดเสร็จแล้วก็เดินทางกลับในเส้นทางเดิม ส่วนมากแล้วทางค่อนข้างเรียบครับตรงยาวๆสองข้างทางทุ่งนาล้วนๆลมแรงแรงทั้งไปทั้งกลับ แดดร้อน แต่สนุกมากๆครับทริปนี้ ระยะทางโดยประมาณก็ หนึ่งร้อยเจ็ดกิโล พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยไป
ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไป ถ้าเธอโอเค I'm still riding with you I'm still riding with you Oh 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 ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไป ถ้าทนไม่ไหว I'll say goodbye to you I'll say goodbye to you Oh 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 oh
Go on, better get it on, girl. ถ้าไม่มีเธอ then I'm better off, girl. Never have another lover like this one here. Don't you wonder how no other man could come near? Things I do for you, you can't do glue. Hey there, hey now, stay true to you. Baby, be there by your side when it's time to ride. You know, then it's do or die when it's you and I. ถ้าเธออกหักมาจากเขามาอยู่กับไปไม่ต้องเศร้าเพราะทุกๆวันและทุกๆคืนทุกครั้งที่ตื่นต้องมีเรา Oh girl, you make me want ya. How you shine like the summer. ก็เคยแอบมองแต่มองไม่เห็นเหมือนพี่เป็น Stevie Wonder.
ถ้าเธออยากอยู่
ขณะนี้ถึงบริเวณปั๊มปตทเลยบ้านกู่ทองมานิดนึงแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้า อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม อันนี้นำโดยโปรเฟย ถึงเชียงยืนไปที่เรียบร้อยครับ ออกเชียงยืนมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ขณะนี้กำลังเดินหน้า เข้ายางตลาด ข้างหน้านี่กำลังจะถึงก็คือบ้านหัวนาคำ เหลือระยะทางอีกประมาณ เจ็ดกิโลเมตรถึงอำเภอยางตลาดครับ โปเฟยนี่ก็ลากไม่บรรยะบรรยังซะเลยไม่รู้ข้างหลังจะหลุดไม่หลุดกูใส่อย่างเดียว เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับถึงจุดสปรินต์ก่อนเข้ายางตลาด ผมลากลากเพื่อส่งสปรินต์ครับ ลงแล้วครับพี่หนึ่งขึ้นต่อทีพี่ ลมแรงมากเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตรไปแล้วตูมตามขึ้นไปแล้ว ดูว่าใครจะเป็น เจ้า sprinter ก่อนถึงยางตลาดไปแล้วครับ กล้องตามถ่ายได้แค่นี้ครับเพราะว่าหมดแล้วครับแต่ได้ยินข่าวว่าตูมตาม win stage
ฉีกทุกความมันช่องเจ็ดสีไหมครับ
กุหลาบดำ
กุหลาบดำ
กับเสกสรร
ทำไมพี่
ถอยหลังเป็นลม
จ้าครับ
ผมยอมเลยครับ
จริงข้างหน้ามันเสียลงอ่ะมาอยู่หลังๆด้วยกัน มาอยู่หลังๆด้วยกันนะ
เป็นไงสบายไหมวันนี้ โปโปสบายเอาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราก็มารีวิวเบาะตัวใหม่นะครับ ก็ที่เพิ่งเข้ามาในไทยนะครับเป็นรุ่น B B จอนนะครับ
บักจอน
บักจอน B จอนบักจอนครับก็
เบาะอันนี้เขาเรียกเบาะอะไรนะเบาะ สาม ดี
เบาะ สาม ดี ปริ้นครับ สาม ดี ปริ้นก็ความแตกต่างนะครับข้างหน้าจะมีความนุ่มเป็นพิเศษนะครับจะต่างจากส่วนท้ายนะครับซึ่งจะมีความแข็งนะครับ ก็ตัวรางเป็นคาร์บอนนะครับขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ
เออราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาหมื่นประมาณหมื่นสี่ครับผมก็ ไปหาซื้อกันได้ครับ
นั่งฟิว เป็นไงครับพี่เส
วันนี้ก็เร็วเหี้ยๆเหมือนเดิมครับ
หลังจากพักผ่อนเฮฮาปาร์ตี้ที่ปั๊มเรียบร้อยก็ออกเดินทางกลับครับไปเลย เลยบ้านหัวหน้าคำมาเป็นที่เรียบร้อยครับมุ่งหน้าเข้าตัวเชียงยืน พี่ตีพี่ตีพี่ตีไม่ยอม ไล่พี่ไล่ ยิ่งไล่ยิ่งห่างครับ คือเป็นยังสันละอาย ถึงตัวอำเภอเชียงยืนครับเราก็จะมาแวะพัก กันที่ปั๊มน้ำมันบางจากเพื่อรอ คนที่ ปล่อยด้วยนะครับ
ไอ้ห่าแม่งยกกู้ซวยตลอดเลย
คุณเอครับหมอนี่เตี๋ย
บอกว่าอย่ายกอย่ายก
มีแรง ไม่เหลือ ผมเหลียวหา จานต่ำ จานต่ำก็มาไม่ถึงสักที ผมก็ได้น้อง อะไรนักวิ่งมา ลากมาอยากอายเขาดิ <laughs> ขึ้นไม่ไหวมันจะชิดซ้ายแล้วชิดซ้ายอีกให้ผมขึ้นผมก็ขึ้นไม่ไหวผมขอโทษเด้อมันจะด่ากูก็ด่าแล้วนะกูไหวอีหลีวะ
เมื่อไหร่
หน้าตา ตัวใหญ่รับลม นึกว่าโล่สำเภา นี่มัน ถ้าถ้าแข่งเรือใบกูชนะ รับลมเยอะ เหี้ย
คนมาครบแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ กำลังจะถึงบ้านเสือเท่าครับ กล้องตามถ่ายไม่ทัน แต่วินใน stage นี้ก็คือตูมตาม สนุกสนานครบทุกรสชาติอาทิตย์หรรษา